สาวกระแตศุภักษรคัมแบ็กวงการหนังในรอบ 15 ปี ต้องบอกว่าสำหรับนางเอกคนนี้หลังจากห่างหายจากวงการไปถึง 15 ปี กับล่าสุดหลายๆคนก็คิดถึงฝีมือการกลับมาของเธอแล้วค่ะ แน่นอนว่าในครั้งนี้เป็นการกลับมาในรอบ 15 ปีวันแรกที่ไปเวิร์กช็อปรู้เลยว่าบทยากเหมือนกันนะ เพราะว่าเราเนี่ยล้างลาจากการที่แสดงไปนานมากๆ แต่ด้วยความที่แม่กระแตเองค่อนข้างจะอินกับเรื่องครอบครัว พี่น้อง อีกอย่างเรามีลูก2คน ก็เลยอินเป็นพิเศษกว่าจะผ่านฉากนี้ก็คือร้องไห้หนักมากเลยนะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดใจค่ะ